ดูเป็นไงช่อนยกเลยครับ ประกอบการวันนี้ช่อน ช่อนมาแล้วช่อน นี่ ยกเลยครับ โอ้โห ช่อนไอที่สวย ช่อนอ่าง โอ้โห พันไป แต้มแรกมาเลย อ้วนเลยครับ นี่ครับคัน Y2K ของค่ายธรรม fishing รอบ G-Max ซีรอนรอบ9สาย P G-Max ครับ PE3 โลคาร์บอน 100% ของ G-Max ดูสายป่าที่สวยช่อนอ่าง วันตับนะครับ ชมแต้มต่อไปกัน มันเจี๊ยบเลย ไป คุมย้อนแล้วคิดเลย ตกปุ๊บดูปั๊บ ปุ๊บดูปั๊บช่อน ช่อน ช่อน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  ช่อน เอฟช่อนคันไว้ช่อนยกเลยครับ ช่อน มาอีกแต้ม นี่ครับช่อนใส่ที่สวย มาอีกหนึ่งแต้ม เปิดดีกว่ามั้ย นี่เลยครับ ช่อนใส่สวย กลางวันแสกๆร้อนเลย ช่อนจัดกับกระโดด หวานเจี๊ยบมือ ปิดเลย เรายืนรอก่อนเลย เราจะกินได้ตอนเนี้ย ไปแปดไปเก้าอะ โอ้ยหลุด
อุ้ย
แม่งหลุด เฮ้ย
กระเด็นเลย
กัดกระโดดกระเด็นเลย หลุด เฮ้ย ไม่ ครับมีหมดเลย มา ยกครับ ไปหนึ่งแต้ม โอ้ย ช่อนอ่าง มาอีกหนึ่งแต้มที่สวยคัน Y2K สวยๆครับนะ ราคา200กว่าบาท รอบ G-Max ซีรอนรอบ9สาย PG Max E3 ช่อนเขื่อนใช้ที่สวย พอดีเดฟๆหน่อย มันอยู่ตรงไหนวะตะกี้ นี่ไง
มันพุ่งมาจากนี่เนี่ย
น่ามีตัว
มันอยู่กลางน้ำ พี่นะพี่
ดูนะช่อนยกเลยครับ ช่อนมาอีกหนึ่งแต้ม2เท่าแล้ว นี่นะครับคันแบ็คไอ้คัน Y2K ครับรอบจีเบ็กซีรอนรอบ9ช่อน อ่างใสตึงอวบ เจ็บ อันเจี๊ยบ ถ่ายรูปสักลูก
พี่นะพี่
ดูดิ ดูดิขนาดค่อยๆ ดูตาก็ง่ายแล้วพี่ กัดไม่โดนเลยนะที่อย่างโดนตึงเลยเว้ย จะซับสักหน่อยเหี้ย
มาจากอีกตอนนั้นหรือเปล่า
อีกหวังแล้วแหละ อะไรแค่ป่า นี่นะครับผลประกอบการวันนี้เป็นช่อน พอได้สนุก ช่อนไซส์ที่สวย ช่อนเขื่อน ตัวอ้วน อ้วนตัด แต่ละตัว1 2 3 4 5 6 7 8นี่ครับ จุดที่เราใช้ คัน Y2K ลอกกิมเมก